สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับวันที่ 6 นะครับสิงหาคม 2568 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนะครับมาแค่ลาวสามัคคีในสายรูดนะครับเนาะก็เน้น 65 นะครับเน้น 65 มา 64 เนาะ นะครับ เมื่อวานน่าจะมาแค่เด่นรองนะครับไม่ได้มาตัวรูดนะครับผมให้2กับ6เนาะมาแค่เด่นรองนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับฮานอยสามัคคีแล้วก็ VIP นั้นก็หลุดนะครับผมเมื่อวานช่วงนี้ก็เดินไม่ดีนะครับแนวทางไม่เข้าเลยสลับ3ลาวนะครับ สามัคคีในค่ำคืนนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข9นะครับกับเลข3เนาะอย่างสามัคคีเมื่อวานดีไม่ตอง5นะครับพี่ๆเขาออก554 55เนาะเมื่อวานนี้มาเบิ้ลนะครับก็เลขหาเมื่อวาน90 94 95 30 34 35นะครับ3ตัวนะครับ394นะครับ ก็สีอาจจะไม่ชัดนะครับพี่ๆพอดีว่าผมทำคลิปที่ทำงานเนาะนะครับผม ก็อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดแสงในโทรศัพท์ก็สีไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆ สามัคคีนะครับ VIP ผมให้ไปที่เลข6กับเลข2เนาะ รุ่นที่2นะครับ23 24 27 62 63 67 3ตัวนะครับ6 2 3นะครับ ส่วน ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับรูดไปที่ เลข7 10 10นะครับพี่ๆแล้วก็12 18 70 72 78 3ตัวนะครับ178 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆวันนี้ชื่นชอบในรอบไหนเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ